ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ อันนี้มี Nx ห้าร้อย ก็มาเซ็ตโช้คหน้านะเสริมประสิทธิภาพนะครับอันนี้นี่จะโหลดแผงเอ่อโหลดโช้คนิดนึงนะครับ เพื่อให้ท่านเจ้าของรถได้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ เพราะว่ามีสรีระที่ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะก็แนะนำนะฮะแนะนำให้ให้ฝึกให้เข้ากับรถนะฮะปรับตัวให้เข้ากับรถ นี่ก็ใส่ตัวเยื้องหลังมานะฮะยกเยื้องก็จะแฮนด์ก็จะใกล้มือมากขึ้น อันนี้ก็จริงๆก็อยากให้มีงบไว้สักก้อนหนึ่งฮะติดตั้งโช้คหลังนะฮะก็จะขี่ได้อย่างอย่างสบายนะฮะมั่นใจก็อย่าเอาไปโมนะครับ โมแล้วไม่ได้อะไร วันหนึ่งคุณมีตังค์คุณก็อยากจะเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ ถ้าสมมติไม่มีงบจริงๆนะก็เก็บตังค์ไปก่อนนะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานสำนวนไทยใช้ได้จนถึงยุคปัจจุบันนะครับ ครับโช้คหน้า Nx ห้าร้อย ก็จะคล้ายๆกันกับตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะแต่ตัวนี้ฝามันจะเล็กกว่ากลไกข้างในก็คล้ายๆกัน ข้างหนึ่ง rebound ข้างหนึ่ง compression นะครับ ผมอยากให้ Honda ใส่ฟังก์ชันการปรับหนืดมาให้ ถ้าใส่มาให้เหมือนตัว เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย love เลยนะฮะ บอกเลยน่าใช้มาก ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องกระแทกแบบ เอ็กซ์ เอ ดี วี นะฮะ เนื่องจาก เอ็กซ์ เอ ดี วี เนี่ยมีสปริงที่ ค่อนข้างเล็กนะฮะเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวก็ไม่สามารถที่จะรับแรงได้ก็ต้องอัปเกรดนะครับ ส่วนตัว Nx ห้าร้อย เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการกระแทกนะก็ไม่จำเป็นต้องไปฟังคนอื่นเขาป้ายยาว่าต้องเปลี่ยนสปริง คนนี้โอ้โหป้ายยาลูกค้าจังเลย ผมเห็นแล้วก็แบบว่าเยอะไปหรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่นะครับบางร้านเขาก็เน้นขายนะของผมไม่เน้นขาย แต่ก็ ก็ไม่ก็ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขานะ <laughs> คนหนึ่งเขาแบบน่าป้ายยาเก่งเน้นขายนะยอดขายกระฉูดเลย ก็เดี๋ยวเราถอดชุดวาล์วทำความสะอาด rebound compression นะครับ ต้อง drain น้ำมันออกให้มันหมดนะฮะ ไม่งั้นมันจะตกค้างอยู่ถ้าตกค้างอยู่เนี่ย มันก็จะไม่ได้น้ำมันใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Ohlins เข้าไปนะ ความนุ่มนวลความอะไรมันก็อาจจะไม่ไม่เต็มร้อยนะครับ เราทำทั้งทีเราก็เอาให้มันดีๆไปเลยก็เพื่อนๆที่สนใจนะอยากจะ setting ด้วยน้ำมันโช้คนะครับดีๆเลยนะฮะก็แนะนำเป็น Ohlins นะฮะหรือถ้าอยู่ใกล้รังสิตอยากให้ผมทำให้ก็แวะมานะ ถ้าน้ำยากันคลายนะครับ น็อตคาลิเปอร์เบรกนะครับเราเดี๋ยวเราหมุนด้วยมือก่อนนะจากนั้นเราย้ำด้วยประแจทอง
คุณในการแล้วก็ไปดูเอกสารบัญชีเงินอาจจะรู้ว่าบอสเรื่องสามล้านและบัญชีที่แม่ผ่านแม่และผ่านเขาอีกมาจากบริษัทขายตรง แล้วบางส่วนมาจากอะไรรู้ไหมครับหลักการวิ่งเต้นมาเรื่องอะไรแต่คุณคือจะหาให้ไปซื้อข้าวกินแต่ถ้าผมพี่เขียนไม่มีกินข้าวผมให้ไปห้าหมื่นตรงเนี้ยมึงไว้ใช้กินทั้งปีเลยเขาจะเชื่อไหมก็รับได้ ให้ล่วงหน้าเลยใช่ไหมว่ามึง ระดับมีการขับเคลื่อนระบบ เอ ไอ ในเครื่องซักผ้า เอ ไอ กสทชประมูลเบอร์สวยเบอร์หายากรายได้ส่งรัฐกับสามร้อยสิบเบอร์สวยเบอร์หายากโดยภาครัฐรีบหาโอกาสสำคัญนี้ก่อนไปหนึ่งธันวาคมนี้ที่สำนักงานกสทชสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center โทรหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หรือ
เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting โช้คหน้า Nx500 เพื่อนๆที่ใช้ Nx500 อยู่นะครับก็แวะมาใช้บริการกันได้ หลังจาก setting แล้วโช้คจะนุ่มนวลนะเห็นผลต่างชัดเจนนะครับขับขี่ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนะถ้ามีงบก็แนะนำเปลี่ยนโช้คหลังนะครับ อย่าเอาไปโม่นะครับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับ เสียน้อยเสียยากไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะผมแนะนำในฐานะกัลยาณมิตรนะฐานะที่ผม เคยโดนหลอกโดนตุนมาก่อนนะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆต้องโดนหลอกโดนตุนแล้วติดตั้งกับร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็ได้รับการปรับเซตที่มาตรฐานนะครับโช้ค Nx ห้าร้อย นะครับ มีสต็อกอยู่นิดหน่อยนะครับ สี่ห้า ชุดนะครับ เพราะว่าเป็นโช้คที่ขายดีนะครับ ก็แวะมาสอบถามกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ